นะวันนี้พวกสวซึ่งเขาไม่เคยรู้ทุกข์รู้ร้อนรู้หนาวแล้วก็ว่า ประเทศจะเป็นยังไงเพราะกูก็ได้เงินเดือนได้สวัสดิการ นะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับเงินงบประมาณแผ่นดินเนี่ยส่วนแรกที่ต้องกันมา ก็เอามาจ่ายเงินเดือนในพวกเวรตะไลนี่แหละครับ นะเงินงบประมาณแผ่นดินเนี่ย ส่วนแรกที่ต้องกันออกมานะก็คือเงินเดือนครับ เงินเดือนเจ้าหน้าที่รัฐ นะครับเรื่องอื่นนะไม่เป็นไรไม่สร้างโรงพยาบาลไม่เป็นไรไม่สร้างถนนไม่เป็นไรไม่สร้างโรงเรียนก็ไม่เป็นไร แต่ต้องมีเงินจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ พวกนี้มันเลยไม่รู้สึกเดือดร้อนอะไรนะครับแต่ผมอยู่ในโลกของธุรกิจนะครับ ถ้าปล่อยไปแบบนี้เรื่อยๆมันไม่รอด นะผมรู้สึกขยะแขยงและเสียดายเงินมากที่จ้างไอ้สวพวกนี้มากๆเลยครับทั้งที่เราไม่ได้เต็มใจแต่มันถูกบังคับจ่าย นะ เอาแล้วกันเอาเป็นว่านะครับ ฝากด้วยแล้วกันว่าวันนี้นะครับอย่าได้ท้าทายต่อพลังประชาชนนะครับ วันนี้พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่เขาก็ แค่อยู่ไปวันๆครับอย่างไม่มีความหวัง อย่าทำลายความหวังของเขาครับ อย่างน้อยให้ประชาชนได้มีความสุข หลังจากการเลือกตั้ง เขาชอกช้ำและกำใจมา9 ปีแล้ว วันนี้เขาออกไปเลือกตั้งด้วยความ หวัง ฉะนั้นอย่าให้ประชาชนต้องผิดหวัง ก็แค่นี้แหละนะที่อยากจะฝาก ไม่รู้พี่น้องประชาชนเห็นด้วยไหมครับ คืออะไรกันนะคน 20-30 ล้านคนออกไปเลือกตั้ง เพื่อจะสานฝันตัวเองนะให้เป็นความจริง แต่ไอ้สวอัปรีไม่กี่คนเนี่ยแม่งทำตัวเป็นอุปสรรคขัดขวาง ยังไงก็ต้องเอาตามใจประชาชนไม่ใช่เอาตามใจมึง นะผมเนี่ยนะตัวแทนประชาชนเต็มขั้นเลยวันนี้นะ จะเป็นต้องออกมาพูด แล้วก็ยืนหยัด ว่ากติกา นะมันต้องเป็นแบบนี้ มันต้องไปแบบนี้ ประชาชนได้ตัดสินใจไปแล้วว่าจะเอาแบบนี้ พวกมึงไม่ได้มาจากประชาชนอย่าได้ฝืนกระแส หัวขบวนมึงก็ยังไม่กล้าฝืนเลย มึงมันแค่สวหางแถว นะครับ อย่าได้เสลอให้มากนัก นะพวกเราช่วยกันแชร์ไป นะอย่างน้อยเสียงผมก็จะได้ดังๆมากขึ้น นะมันจะได้ กระตุกต่อมสำนึกของความเป็นคน นะ คนที่อ้างนะ คนที่มีวันนี้มีบทบาทเป็นสมาชิกที่มีวุฒิภาวะนะครับ นะมึงฟังแล้วมึงเอากลับไปคิดเยอะๆจะได้เลิกเพ้อเจ้อและเลิกหลงตัวเองนะ ให้ประชาชนเป็นคนชี้นำประเทศ คุณอย่ามาชี้นำอะไรเลยนะ หน้าที่ของคุณคือ นะการช่วย กลั่นกรองกฎหมาย มันอยู่ตรงนั้น คุณไม่ได้มีหน้าที่เลือกนายก คุณไม่ได้มีหน้าที่ให้ความเห็นชอบว่าใครควรเป็นนายกหรือไม่ควรเป็นนายก คุณมีหน้าที่สนับสนุนการเมืองให้เดินไปข้างหน้า และใช้การเมืองในการแก้ปัญหาไม่ใช่พวกมึงมาสร้างปัญหา นะครับ นะผมยกตัวอย่างเรื่องการเมืองไปเมื่อคืนนี้นะว่า การเมืองมันมีเพื่อแก้ปัญหาครับ การเมืองระหว่างประเทศก็มีเพื่ออะไรก็เพื่อใช้สำหรับในการแก้ปัญหาระหว่างประเทศ การเมืองไม่ใช่การสงคราม นะครับ การเมืองคือการหาทางออกร่วมกัน นะครับ ดังนั้นมันควรจะใช้การเมืองอย่างสร้างสรรค์นะ วันนี้มึงเอาการเมืองมาใช้ในการสืบทอดอำนาจ แล้วก็สร้างปัญหาทิ้งไว้นะ เหยียบย่ำ ความรู้สึกของประชาชนดูถูกความคิดของประชาชน อย่าคิดว่าตัวเองฉลาดที่สุดในประเทศนี้ ถ้าไม่มีการยึดอำนาจพวกมึงไม่มีทางได้เป็นสวกูยืนยันได้ และกูเชื่อถ้ามีการเลือกตั้งสวนะ ไอ้พวกที่สวหางแถวที่กำลังเห่าหอนเนี่ยกูเชื่อมึงไม่มีทางได้รับเลือกเข้ามานะครับ ไม่ได้ดูคุณมาร์คนอนไม่หลับ มีผู้ใหญ่ที่เคารพรักหนึ่งท่าน บอกว่า ถ้าวันไหนไม่ดูมาร์ค ก็จะโง่ไปหนึ่งวัน จำเป็นต้องรีบมาดูย้อนหลังเพื่อจะได้ทันเหตุการณ์ <laughs> นะ ใช่ไหมครับ เอางี้นะมันรู้สึกภาคภูมิใจนะว่า วันนี้มีนะแม้แต่พี่เผด็จนะเมื่อวานเราจะแยกจากกัน คืนนี้คุยเรื่องอะไรนะ อ๋อพี่ดูเนี่ยอ้าวไม่ดูไม่ได้นะครับ จะต้องดูวันนี้คุณพูดเรื่องอะไรครับ นะพี่เผด็จนะพญาไม้นะเป็นนัก หนังสือพิมพ์นะผู้สื่อข่าวอาวุโสเนี่ย ยังต้องติดตามฟังมาร์คพิทบูลนี่รู้สึกว่าผมนี่กดดันมากเลยนะครับ นะ นะครับไม่มีนะหมายระดับบิ๊กนะครับคนที่มีชื่อบิ๊กขึ้นหน้าเนี่ยครับ บอกว่าถ้าไม่ฟังมาร์คพิทบูลเนี่ยจะโง่ไปหนึ่งวัน ถ้าไม่อยากโง่ก็ต้องรีบมาฟังย้อนหลังมัน <laughs> อาจจะฟังสดไม่ได้เพราะผมชอบไลฟ์ดึกนะ นั่นก็จะมาฟังตอนเช้ากินกาแฟไปแล้วก็ฟังไป นะครับนะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม นะวันนี้รู้สึกว่า ผมจะต้อง ปรับลุกเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ตกด่ามึงจะพูดอะไรยาวนะว่ากูฟังไม่ไหวแล้ว <laughs> เอาแค่เนื้อประเด็นได้ไหม นะครับบางทีก็อยากจะเอาใจทุกกลุ่มนะครับนะบางคนว่างงานกลุ่มคนว่างงานนะครับชมรมคนว่างงานนะครับ ก็จะอยากให้พูดยาวๆนะครับจะได้ฟังเพลินๆไปเรื่อยๆนะครับนะคนกลุ่มหนึ่งก็งานยุ่ง ก็อยากจะให้รวบรัดหน่อยเอาสั้นๆนะครับอย่าให้เกินครึ่งชั่วโมง ครับอันนี้ผมก็เลยเข้มข้นให้เลยนะครับครึ่งชั่วโมงแรกนะครับ นะช่วงท้ายๆก็เอาผ่อนคลาย เดี๋ยวนะข้างหน้านะมีคำเสนอว่าให้มีการโฟนอินนะครับก็อยากจะฟัง นะมีคนอยากจะฟังความคิดของผู้ติดตามผมเหมือนกันว่า นะว่า จะพูดยังไงเดี๋ยวผมขอคิดก่อนว่า จะหา มือถือเครื่องไหน แล้วจะทำยังไงดีครับถึงจะโฟนอินได้ ถ้าเปิดนะครับเป็นไลน์ส่วนตัวมันก็รับได้แค่500คนใช่ไหม มันก็เต็มแล้วเพื่อนครับมันก็โฟนไม่ได้ นะครับ ก็ลองดูก่อนว่าจะเอายังไงดีแต่ผมจะหามือถือสักหนึ่งเครื่อง นะครับมาลองรับการโฟนอิน ใช้ไลน์ไหนดีวะ ถ้าบอกเบอร์โทรไปเดี๋ยวคุณก็รู้เบอร์โทรผมก็จะโทรมากวนกันไม่ได้หลับไม่นอน จะบอก ID Line บอก ID Line มันก็ค้นเบอร์โทรได้อยู่ดีเนาะ เอายังไงดีวะ อ่ะเดี๋ยวจะพยายามหาวิธีการว่า ทำไงดีถึงจะ ให้สามารถโฟนอินเข้ามาได้ นะ เพราะถ้าเกิดใช้เป็นมือถือก็เดี๋ยวพวกเราก็เปลืองตังค์อีก ใช่ไหมถ้าใช้เป็นไลน์ มันก็ประหยัดตังค์คนที่โทรเข้ามาใช่ไหม เดี๋ยวนี้การสัมภาษณ์ผมก็ใช้สัมภาษณ์ทางไลน์ถ้าเป็นส่วนใหญ่ นะ แล้วบางทีไลน์บางอย่างก็ต้องเปิดไลน์ใหม่เนาะ ถ้าใช้ไลน์เดิมเดี๋ยวก็ อันนี้ ไม่ต้องหลับต้องนอนนะบางคนก็ยังทุกวันนี้ก็ยังส่งดอกไม้ให้ไม่เคยขาด <laughs> ส่งให้ทุกเช้าเลยนะครับ ดอกไม้ คำคม นะครับไอ้พวกคำคมเนี่ยบางคำคมนี่อ่านแล้วผมสะดุ้งเลยนะนี่ด่ากูหรือเปล่าวะเนี่ยนี่กำลังประชดกูหรือเปล่าวะ ทำลายเบอร์ใหม่ใช่ไหม เอาไหนใครอยากจะโฟนเข้ามาบ้างเนี่ยลองเสนอตัวดูที่ มีจะคนกล้าโทรเข้ามาจริงหรือเปล่า จริงมันมีไลน์อยู่มันอยู่ในเครื่องนี้ไปแล้วกันเปิดเบอร์ไว้หนึ่งไลน์ ถ้างั้นผมก็ต้องย้ายเบอร์โทรศัพท์อีก โอ้นะสลับซิมกันวุ่นวายไปหมดเลยนะ ปวดกระบาล บางคน